อ่ะครับสวัสดีนะครับอ่าช่องตะไบชาแนลนะครับโดยคุณถาปนานะครับ อ่าเรื่องของ โปรแกรม SolidWorks นะครับนะ ตัวนี้วันนี้ก็ ก็น่าจะเป็นชุดยาวเลยนะครับนะชุด C-clamp นะครับนะผมก็จะสร้างเป็น part list part list เป็น part ชิ้นงานขึ้นมานะครับ แล้วก็จะสร้างเป็นภาพประกอบนะครับเป็นสร้างเป็นภาพ Export ให้นะครับก็ ลองศึกษาดูได้นะครับ นะวันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่หนึ่งนะครับนะชิ้นที่หนึ่ง นะครับเอา ชิ้นที่หนึ่งเป็นตัว bolt นะ bolt bolt นะครับ ชิ้นที่สองเป็นตัว clamp นะครับเป็นตัว clamp ชิ้นที่สามนี่เป็นตัว V Block นะครับนะ อ่ะวันนี้เอาตัว V Block ก่อนก็ได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับนะอันดับแรกก็ new เลยนะครับนะ ปกติมันก็จะมี advanced อะไรพวกนี้เราก็ยังไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องไปยุ่งก็ได้นะครับเราเราธรรมดานะครับ part ในการเขียนโปรแกรม SolidWorks นะครับหรือว่างานเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์บางทีมันก็ต้องมี sense มีจินตนาการด้วยนะนะครับ นะ บางทีเราก็ต้อง อาจไปอยู่โลกส่วนตัวของเราต่างหากก็ได้นะในงานเขียนแบบ นะครับอ่า เอาดูนะครับนะอย่างตัวนี้ อ่าตัว V Block เนาะ V Block นะเราตัวนี้เราก็เห็นแค่ภาพเขาเรียกว่าภาพภาพฉายเนาะ นะครับก็เห็นแค่สองด้านนะครับนะ อันตัวนี้ก็ ด้านหน้าตัวนี้เป็นด้านบนนะครับ เอา เราก็ต้องมาเลือกอ่าผมจะสเก็ตในระนาบ front มันก็แล้วกันต้องเลือกต้องเลือกระนาบก่อนนะครับนะเห็นไหมนะครับ ถ้าเราไม่เลือกระนาบนะครับแล้วเราไปเลือกสเก็ต เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ให้เรานะครับดังนั้น เราต้องเลือกระนาบก่อนอ่าผมจะสเก็ตในระนาบ front front view นะครับแล้วก็ให้มันหันมาหาเราโดยการเลือกเส้นนะครับ นะ yes นะครับอ่ะผมจะให้จุด origin ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงหัวมุมนี้ก็แล้วกันนะครับ อยู่ตรงหัวมุมนี้นะครับ นะอันนั้นในการเขียนโปรแกรม SolidWorks นี่เราก็สเก็ตไปก่อนก็ได้นะครับเขาเรียกสเก็ตอ้าวเส้นครูหายไปไหน อ่ะคลิกนี้แล้วก็ อ่ะเราก็สเก็ตไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ คลิกเอามาคลิก คลิก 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 คลิกนี้ออกมา อ่านะครับนะเห็นไหม <laughs> มองออกไหม อ่ะนะครับอ่าต่อมาเห็นไหมเส้นมันบูดมันเบี้ยวอะไรเนี่ยตัวนี้เส้นเส้นมันตรงโอเคเอาเส้นตรงนี้มันมันไม่ตรงกันเนี่ยเราต้องใช้ add relation ช่วยนะครับนะเขียนแบบ SolidWorks ต้องใช้ add relation ให้เป็นนะผมเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ให้มันอ่า cylinder กันนะครับ ก็คือมันอยู่แนวเดียวกันนี่นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะตรงแล้วนะครับ ตัวไหนอีกอ่าตัวล่างนี่มันบูดมันเบี้ยวอยู่นี่ นี่ใช้คำสั่ง add relation ให้เก่งๆนะเขียนแบบ SolidWorks นะเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ อ่านะครับ มันก็อยู่แนวเดียวกันละไม่ยากนะครับ บังคับมันก่อนอ่ะอ้าวแล้วก็มาใส่เส้นกำหนดขนาดต่อ ตัวนี้เท่าไหร่ ใหญ่ละ จากนี้เขาบอกว่าอ่ะ จากมุมนี้มานี้สิบสามมิล แล้วก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกคลิกคลิก สิบสามมิล Enter เนี่ยสิบสามอ้าวสิบสอง สาม Enter นะครับ อ่ะ สิบสามมิลเห็นไหมครับสิบสามมิลนะครับ จากนี้มานี้ ขึ้นไปเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด Smart Dimension คลิกที่เส้น เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับดับเบิลคลิกคลิกคลิก แล้วก็ยี่สิบเอ็ด นี่ นะครับ ต่อมาช่องมันเท่าไหร่ ช่องมันเก้า นี่กับเส้นนี้ดับเบิลคลิกคลิกคลิก เก้ามิล อ่ะ เก้ามิลแล้วก็ enter นะครับ คลิกไม่ถูกออกต่อมา ยี่สิบเอ็ดนะ เราเลือกตรงนี้กับตรงนี้หรือเลือกเราเลือกเส้นนี้เลยก็ได้ก็ได้นะครับนะถ้าเส้นมันตรงมันก็จะทำให้เรานะครับ ถ้าเส้นมันมันเอียงนี่มันจะ บอกเป็นองศานะครับ ก็ระวังให้ดีนะครับ แต่เราจะมองออกอยู่ว่ามันเป็นองศานะครับ อ่าโอเคเสร็จละ นะ อืมเป็นรูปเป็นร่างไหม <laughs> ลึก ลึกเท่าไหร่ลึกสี่มิลนะ นั่นลึกสี่มิลเส้นนี้กับเส้นนี้เท่าไหร่สี่มิลดับเบิลคลิกคลิกคลิกกด enter กดสี่ enter ป่า เนี่ยบอกครับ บอลยากครับ SolidWorks นะครับ ตั้งใจเขียนนะครับนะ อ่ะต่อมาตัวนี้อีก ไอ้นี้ยี่สิบสอง นะอย่างตัวนี้มันเป็นมุมนะครับ เราก็ต้องมาคลิกตรงจุดนะ จุดนี้ กับจุดนี้ เท่าไหร่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ เห็นมันหนีอย่างนี้มันเขาเรียกว่ามันหนีนะครับนะอันนั้น มันหนีมันก็ไม่ยาก ถ้าเรายังไม่ได้ใส่ อ่าขนาดอะไรมันนี่มันมันก็จะปรับแต่งได้ไหม นะครับ เราเลือกที่เส้นดิหรือเลือกที่จุดดิแล้วก็ปรับแต่งได้ไหมครับนะ นะครับ อ่าต่อมา อ่าไอ้นี้เท่าไหร่ไอ้นี้สิบสามเหมือนกัน สิบสาม เอาใหม่ Escape นะครับ เขียนแบบมือขวาอยู่ปุ่ม Escape เพื่อล้างข้อมูลนะครับ เส้นนี้เท่าไหร่สิบสาม อ่าโอเค ต่อมา หกหก อ่ะขอบนี้ ขอบข้างบนนี่ไม่ใช่สิบสามสินี่หกมิลนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าเราจะแก้แล้วก็ double click ที่ตัวเลขคลิกๆแล้วก็ใส่เป็นหก ไอ้เลขหก หกแล้วก็ enter นะครับนี่ ต่อมาเห็นไหมครับเส้นนี้กับเส้นนี้นี่มัน มันไม่เท่ากันเห็นไหมเราก็มาใช้ add relation นะครับนะเอาเส้นนี้กับเส้นนี้ว่าอยู่แนวเดียวกันนะ ปรับเห็นไหมครับมันก็จะวิ่งเข้ามาหากันนะครับนี่ อ่าต่อมา ขอบนี้ จากนี้มาถึงนี้เท่าไหร่สามสิบหก Smart Dimension เลือกจุดนี้ กับจุดนี้ double click คลิกคลิก สามสิบหกปรับ Enter อ่า ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้หก double click คลิกคลิกหก Enter อ่า นะครับเส้นมันจะหนีอย่างนี้ก็ระวังให้ดีนะครับนะอ้าวมาดูตรงนี้นะครับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับนี่อย่างขอบนี้กับขอบนี้นี่นะครับมันอยู่แนวเดียวกันเนาะ ผมจะไม่ใส่ ไอ้ Smart Dimension ให้มันผมมาใส่ Add Relation นะครับ นี่เส้นนี้กับเส้นนี้ ให้มัน วิ่งมาหากันปราบเห็นไหมครับนะ นี่ ต่อมา Add Relation ต่อ เส้นนี้กับเส้นนี้ให้มันอยู่แนวเดียวกันนะ ปราบ โอเคนะครับนะ อันนี้อะไร อันนี้สี่มิล สี่มิล อ่ะผิด escape ออกนะครับถ้าเราผิดก็ escape ออกล้างข้อมูล แล้วมันคลิกปิ๊บสี่มิลปั๊บอ่ะพักกินกาแฟก่อน <laughs> อ่านะครับอ่า โอเคตรงนี้อีกอ่าต่อมาตรง ตรงช่องนี้นะครับ นะ ในแบบเขาบอกว่าอันนี้จากขอบนี้มานี้เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด Smart Dimension จากขอบนี้ มาถึงขอบนี้อ้าว ขอบนี้ มาถึงขอบนี้เท่าไหร่ double click คลิกคลิก ยี่สิบเอ็ด enter อ้าวทำไมไม่ขึ้นเอ็ด enter เอ๊ะแป้นพิมพ์ผมเพี้ยนเพี้ยนละนะครับ อ่ะต่อมา ขอตรงไหนอีกไอ้นี้ สิบสามมิลจากนี้มานี้ double click คลิกคลิก หนึ่งสาม enter สิบ สาม enter อ้าว ตรงไหนอีก ครบยัง ขนาดอยู่ตรงไหนอีกมันยังไม่ครบเลย มีอีกไหม อ่ะโอเคนะครับเอางี้ อันนี้อันนี้ยี่สิบเอ็ดมันก็ตรงนี้ก็ต้องยี่สิบเอ็ดด้วย อ่ะ double click ยี่สิบเอ็ด ครับ ทำไม เอ๊ะแป้นพิมพ์ผมรู้สึกว่าจะมีปัญหา double click อ่ะ ยี่สิบเอ็ด enter นะครับอ่ะ อ่ะเห็นไหมครับต่อมาไอ้จุดนี้กับจุดนี้ทำไมมันจะให้มันอยู่แนวเดียวกันได้ก็ add relation นะครับนะ เลือกจุดนี้กับจุดนี้อ่าให้มันอยู่แนวแกนเดียวกัน ปรับเห็นไหมครับ อ่ะได้แล้วนะครับ ตรงไหนอีกสิบสาม ร่องตัวเท่าไหร่ อืมไม่บอกเนาะ นะครับมุมก็ไม่บอก มุมก็บอกไม่ครบ ครับ อันนี้ลึกเท่าไหร่ ก็ไม่บอก อ่ะโอเค ไม่บอกแล้วก็ใส่เอง <laughs> เอาหกมิล อ่ะ อ่ะหกมิลได้ไหม ครับ เอออย่างเนี้ยผมไม่ได้ใส่ addition ไว้ไหมมันก็จะหนีกันแบบนี้แล้วก็มา addition นะครับ อ่ะมุมนี้กับมุมนี้ให้มันอยู่แกนด้วยกันนะปรับนะครับเห็นไหม ก็จะมาอยู่แนวแกนด้วยกันนะครับ อ่ะถ้าเป็นอย่างนี้คือมันจะไม่ให้เรา เรากำหนดขนาดเพราะว่า อ่าเครื่องมันคำนวณให้แล้วว่าตรงนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับกด cancel ออกไปนะครับ นี่อะไร หก อ่าโอเคนะครับ ถ้าใครทำถูกแล้วมันจะขึ้นคำว่า fully defined คือสังเกตง่ายๆ มันจะดำหมดนะนะครับเส้นก็จะดำนะครับอย่างอย่างตัวเนี้ยเส้นมันสีน้ำเงินนี่ถามว่า มันมีผลอะไรนะครับมันก็ไม่มีนะครับนะถ้ามันมีอะไรมันจะแจ้งบอกเรานะครับ ไอ้นี้ทำไมมันเจ็ดสิบแปด ครับเราใส่แปดสิบสิ อ่ะแปดสิบอ้าว ครับได้แล้วนะครับ ตัวนี้ อืม มันต้องเก้าสิบนี่ อ่ะอ้าวเก้าสิบนะครับ ต่อมาตัวนี้ อ่ะเห็นไหมมันคำนวณให้เราแล้วว่าตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อันนั้น อ่ะผมจะเอาตัวนี้ออกยี่สิบสอง เอาใหม่อันนี้ใส่ elevation ดู elevation ไอ้นี้กับไอ้นี้เท่ากันนะ มันไม่ไม่ให้เราไหมเพราะว่า เครื่องมันรู้หมดแล้วมัน fully define มันจำหมดแล้วนะครับ อ่ะแต่มุมองศามันยังเอียงอยู่ไม่ไม่เท่ากันใช่ไหมนะครับ ผมเช็คดูอันนี้เท่าไหร่ สิบสาม ดังนั้นมันต้องมีตัวผิดพลาดเนี่ยอ่า เอาค่าสิบสามออกนะครับ ตั้งมุมใหม่ไอ้นี้ กับตัวนี้เท่าไหร่ เก้าสิบเนาะ นะนะครับเห็นไหม มันก็มีตัวผิดพลาดนะครับ น่าจะเป็น ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นสิบสี่ไหมครับ นะอ่ะโอเคนะครับเรา sketch sketch ตัวนี้เสร็จแล้วก็คือด้านข้างเสร็จ ต่อไป เราจะให้มันสั่ง extrude ยาวไปนู่นนะครับเราก็ใส่ factor extrude ไป นะซึ่งคำสั่ง extrude ก็คือการสั่งให้มัน มันเป็นรูปรูปทรงสามมิติเนาะนะครับนะตัวแรกฟอร์มก็ก็ง่ายๆ ก็จะเป็น sketch plane นี่แหละนะครับ พื้นฐานเลยนะครับ ต่อมา ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกลับด้านนะครับ ว่าจะให้มัน extrude ไปด้านไหนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแบบ พื้นฐานเลยนะครับนะก็คือเป็นความลึกโดยที่เราต้องการใส่ขนาดเท่าไหร่ก็ใส่ไปตัวนี้ เจ็ดสิบสองนะกด enter นะครับนะ เอากลับด้านปรับหนึ่งให้มันไปฝั่งนู้นนะครับ นะส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวองศาเป็น taper นะครับเอาแค่นี้พอพื้นฐานนะครับ นี่ เราก็จะได้แล้วนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ชิ้นงานวันนี้ ใส่สีก่อน ปรับ นะนะครับง่ายๆนะครับนะนะครับนี่ เราก็จะได้ตัว V box นะครับ แล้วต่อไปแล้วก็ save as นะครับ save as อ่าเดี๋ยวผมตั้งไฟล์มาอีกไฟล์หนึ่ง ตั้งโฟลเดอร์มาก่อนมันชื่องานอะไร มันชื่องานอะไรเนาะ C camp บ่ V box V box clamp นะอ่ะ ใน โปรแกรม SolidWorks ผมนะครับ ผมก็จะตั้งสร้าง อีกตรงว่าง new folder ก่อนอ่าตั้งมันชื่ออะไร V block V อ่า B L O C K V block C clamp C L A M P C clamp นะครับ อ่ะโอเค ผมตั้งโฟลเดอร์เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ มาเซฟนี่เซฟไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ของ V box C clamp นะครับ ตัวนี้มันเป็น part ตัวนี้ชื่ออะไร อ่าเป็น V Block ชื่อ V Block นะครับ แล้วก็เซฟไฟล์ของเรานะครับ นะ ก็พยายามเซฟไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ งานที่เราจะต้องประกอบนะครับ อย่าไปเซฟไว้ที่อื่นเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ V Block B L O C K นะครับ V Block นะครับ แล้วกดเซฟนะครับนะเวลาเซฟแล้วก็จะมีประเภทของ ไฟล์ที่เราเซฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็น part นะครับ เวลาเราเซฟเราก็จะเซฟเป็น solid part แล้วก็เซฟ ตึ้งนะครับ ถ้าใครเซฟเสร็จนะครับนะสังเกตนี่มันจะขึ้นมาเนี่ยคำว่า V block ให้เรานะครับ อ่า อ้าวชิ้นงานชิ้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ วันนี้นะครับนะเดี๋ยวชิ้นงานชิ้นต่อไปนะครับอ่าอ้าวตามไปดูนะครับ ชิ้นต่อไป